สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดตรัง จัดกิจกรรมที่มุ่งเน้นการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมในการทำงาน และสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดี โดยยึดหลักองค์กรคุณธรรม 5 ประการ ได้แก่ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา และกตัญญู เพื่อนำไปสู่การเป็นองค์กรคุณธรรม ในปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดตรัง ได้ประกาศเจตนารมณ์เพื่อขับเคลื่อนให้เป็นองค์กรคุณธรรม โดยกำหนดเป้าหมายจากปัญหาที่อยากแก้ และความดีที่อยากทำ ภายใต้คุณธรรมข้างต้นทั้ง 5 ประการ จึงดำเนินกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมในแต่ละด้าน ดังนี้ ด้านพอเพียง ปลูกพืชผักสวนครัว รั้วศธจ.ตรัง ใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์ ลดรายจ่าย แบ่งปันผลผลิต สร้างสิ่งแวดล้อมที่ดี และสะท้อนวิถีพอเพียงอย่างยั่งยืน โต๊ะปันสุข เพื่อสร้างจิตสำนึกแห่งการแบ่งปัน เติมโต๊ะปันสุขอย่างต่อเนื่อง เกิดบรรยากาศแห่งความเมตตา ความเอื้อเฟื้อ และความภูมิใจในการทำดีร่วมกัน องค์กรแห่งความสุข หิ้วปิ่นโต วิถีชีวิตพอเพียง ปลูกฝังเศรษฐกิจพอเพียง สร้างความสุขและความอบอุ่นในองค์กร ด้วยการรับประทานอาหารร่วมกัน เสมือนเป็นครอบครัวที่ทำงาน มาตรการประหยัดพลังงาน สร้างจิตสำนึกในการใช้ไฟฟ้าและน้ำอย่างมีวินัย ลดค่าใช้จ่ายและรักษาทรัพยากรขององค์กร ใช้กระดาษสองหน้า รักษาสิ่งแวดล้อมและประหยัดพลังงาน นโยบายให้บุคลากร ใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดและคุ้มค่า เพื่อช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมและประหยัดพลังงาน ด้านวินัย การมาทำงานตรงต่อเวลา ส่งเสริมความตรงต่อเวลา สร้างวินัย ความรับผิดชอบ และลดปัญหาความล่าช้าในการประสานงาน และการให้บริการผู้ที่มาติดต่อราชการ การลดขยะพลาสติก การลดขยะพลาสติก คัดแยกขยะอย่างถูกต้อง ใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อหน่วยงานสีเขียวอย่างยั่งยืน การแต่งกายชุดเครื่องแบบข้าราชการในวันจันทร์ และชุดผ้าไทยในวันศุกร์ การแต่งกายถูกระเบียบ สร้างวินัย สร้างความภูมิใจในความเป็นข้าราชการ พร้อมส่งเสริมวัฒนธรรมไทย และจิตสำนึกรักชาติ ศาสน์ กษัตริย์ ด้านสุจริต ประกาศเจตนารมณ์ No Gift Policy ไม่รับของขวัญทุกชนิดจากการปฏิบัติหน้าที่ ยึดมั่นคุณธรรม โปร่งใส ไร้ผลประโยชน์ทับซ้อน รณรงค์ต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชัน ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมข้าราชการ โดยยึดหลักธรรมาภิบาล โปร่งใส ตรวจสอบได้ ประชุมส่งเสริมโรงเรียนเอกชน ป้องกันการทุจริต โปร่งใส ไม่รับของขวัญ พร้อมขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตในสถานศึกษา ปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ด้านจิตอาสา กิจกรรม 5 ส สำนักงานสะอาด เป็นระเบียบ ปลอดภัย ค้นหาและใช้งานสะดวก องค์กรแห่งการแบ่งปัน ในวันเด็กแห่งชาติ ร่วมกับสถาบันมัดรอซะ เพื่อสร้างความสุขและพัฒนาการแก่เด็กและเยาวชน พร้อมบริจาคสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยจังหวัดเชียงราย สะท้อนน้ำใจและส่งเสริมจิตสำนึกในการแบ่งปันเพื่อสังคม จิตอาสาเนื่องในวันสำคัญทางศาสนา ร่วมกิจกรรมจิตอาสาเนื่องในวันสำคัญทางศาสนา แสดงความจงรักภักดี รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และส่งเสริมจิตสำนึกในการทำความดีเพื่อส่วนรวม บริจาคโลหิตเนื่องในวันสถาปนากระทรวงศึกษาธิการ ครบรอบ 133 ปี ร่วมบริจาคโลหิตเนื่องในวันสถาปนากระทรวงศึกษาธิการ ครบรอบ 133 ปี เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ที่ต้องการเลือด และเป็นการแสดงออกถึงความมีน้ำใจและความเสียสละ ช่วยกันสร้างความสามัคคีในสังคม ด้านกตัญญู ร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนากับจังหวัดตรัง เพื่อส่งเสริมพระพุทธศาสนา อนุรักษ์ วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่น และปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมแก่บุคลากร ตลอดจนเสริมสร้างความสามัคคีระหว่างหน่วยงาน วันคล้ายวันสถาปนากระทรวงศึกษาธิการครบรอบ 133 ปี รำลึกผู้มีคุณูปการทางการศึกษา เสริมบทบาทบุคลากร พร้อมกิจกรรมทำบุญ และกล่าวรำลึกกระทรวงศึกษาธิการ วันสงกรานต์ประจำปี 2568 เพื่อสร้างความรักความสามัคคีของบุคลากร ส่งเสริมความกตัญญูกตเวที และสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม ทั้งนี้ได้มีการยกย่องบุคลากรต้นแบบด้านคุณธรรมในแต่ละด้าน เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานของข้าราชการและบุคลากรในสังกัด ร่วมกันสร้างองค์กรคุณธรรมอย่างแท้จริง องค์กรจะก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง หากมีคุณธรรมเป็นพื้นฐาน สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดตรัง ขอร่วมเป็นพลังหนึ่งในการสร้างสังคมแห่งคุณธรรมต่อไป